นางนพมาศพร้อมแล้วค่ะ
พอจะได้รางวัลไหมคะ แน่นไม่ให้ปลาเลยไม่ให้ปลาไม่ให้ปลา
สิโอกำแน่นไม่ให้ปลาเลย
ไม่ให้เอาให้
ฝากเนื้อฝากตัวกันไว้นะ โอ้ยดูดูโอ้ยเหมียวมีบุก Let's go ค่ะ โอ้
โชว์ชุดก่อนออกนิดนึงค่ะ
ยดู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  โชว์ชุดกันนะดูสิคะโอ้โหแต่งเต็มขนาดเนี้ย
โชว์ชุดก่อนนะ พร้อมหรือยังนะพร้อมไหมคะ
โอ้พร้อมแล้วค่ะ
Let's go ไหมคะ Let's go
Let's go ค่ะ
Let's go ลอยกระทงกันค่ะนางนพมาศของแม่
ไปกันเล ย โอ้ยน่ารักจังเลยลูกเอ
นางนพมาศของแม่
้ ย Let's go ค่ะ มาแล้วค่ะ เอ้ยนางนพมาศพร้อมแล้วค่ะนางนพมาศพร้อมแล้วค่ะ
พอจะได้รางวัลไหมคะ
โอเคไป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 ลอยกระทงกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ เสียงยังไงคะ เสียงสูงทั้งคู่เลยค่ะ
โอ้ มาไปลอยกระทงกันดีกว่าลูกไปแล้วไปแล้วมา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 
มาค่ะ
มาลงเลย ขอบพี่จะว่ายน้ำไหมเนี่ย ไม่ว่ายน้ำหรอกเนาะเอาลงเลย
ไปเลยค่ะ
ว้า
เราไม่จุดนะคะเพื่อความ
ไปแล้วลอยแล้วลูกลอยแล้วลูก
เพื่อความปลอดภัยของเหมียวมี่
ไปแล้วฝั่งนั้นก็ไปแล้วเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเอาให้ปลามาล่อด้วยเอาเพื่อความคึกคักเหมียวมีโยนไหมคะ
แม่ดูมือดูมือกำแน่นไม่ให้ปลาเลยไม่ให้ปลาไม่ให้ปลา
ดูในมือสิโอ้กำแน่นไม่ให้ปลาเลย
ไม่ให้เอาให้ค่ะ
อ๋อให้ปลาเนาะให้ปลาเนาะ
เอาคุณแม่ช่วยแล้วกัน
ให้ปลาเนาะงงมากวันนี้ดูงงมาก
คุณ คุณแม่คุณแม่ช่วย คุณแม่ช่วย
โอเคแม่ช่วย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 โยนโยนให้ปลาโยนให้ปลา จุ๊บลงไปแล้วพี่บูมครับโยนอาหารปลาให้ดูหน่อยเร็วโยนอาหารปลานี่นะโอ้โหลงแล้วหนึ่งอันโยนอีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหมครับ
โยนอีก พี่พี่อีก
โยนอาหารปลาแล้วโยนอาหารปลาแล้ว เอ
เอ้
ยโยนโยนไปข้างหน้าสิลูก
อโยนไกลๆพี่พี่ไกล
ปลาไปเลยครับโยนไปเลย
โยนไกลๆโอ้
โอ้โหลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วหวานหรือยังยิ้มหวานหรือยังคะ
สาร
อืมชื่นใจจังเลยอ่ะเฮ้ยคึกคักคึกคักเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านกินนมนะลูกเนาะ
ร้องไห้แล้วบอกโรงเรียนร้องไห้แล้วบอก
อืม ฝากเนื้อฝากตัวกันไว้นะโอ้ยดูดูโอ้ยเหมียวมีบุกเหมียวมีบุก ไหนจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยเอ้ยน่ารักจังเลย
น้องน่ารักไหมลูก น่ารัก
น่ารักโอ้ยพี่บุ๋มก็น่ารักค่ะ